ต่อจากนี้ไป ขอให้ทุกคนทำใจให้ว่าง สร้างความสมดุลของร่างกาย ตรวจสอบการสัมผัสรับรู้ในส่วนต่างๆของร่างกาย หยุดให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ลืมอดีตตั้งแต่วินาทีที่ผ่านมา ทำจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ปลดปล่อยพันธนาการในทุกๆเรื่อง เคลียร์ในทุกสรรพสิ่ง ดึงกระแสความคิดกลับมา ให้รู้ตัวทั่วพร้อม แผลในใจ ปมในใจ ให้ได้รับการปลดปล่อยถอดถอน วิบากต่างๆหยุดส่งผล และเริ่มขบวนการทางจิตวิญญาณจากนี้เป็นต้นไป